Kru~noo มาขนส่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแพ็คนะคะ น้ำผึ้งโดยการที่เราตัดกล่อง เดี๋ยวจะบอกเทคนิคของการตัดกล่องนะว่าทำยังไง Kru~noo จะกลับหน้ากล้องให้ดูนะคะ ว่าเราจะตัดกล่องยังไงให้พอดีกับขวดน้ำผึ้งที่เป็นไซส์เนี้ยค่ะ ซึ่งเราได้กล่องไซส์นี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอากล่องที่จะใส่น้ำผึ้งแล้วเราไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะคือการแพ็คน้ำผึ้งที่เป็นขวดเดียว เราก็สั่งขมิ้นชัน3ถุง Kru~noo ก็เลยใส่เป็นเซตเดียวกัน เกิดจากการตัดดูมือค่ะ ดูมือค่ะ แอดมินชายมาที่มือนะคะ Kru~noo ตัดลังแบบนี้ค่ะ ออกเป็นครึ่งหนึ่งมาโค้ดใกล้ๆเลยค่ะ แล้วก็ประกบนะคะ เห็นไหมคะ Kru~noo ประกบ เพื่อจะให้ fitting พื้นที่เหลือน้อยที่สุด อันนี้2ถุง อันนี้1ถุง แล้วก็ประกบเข้าไป ก็ประกบ ทีนี้ประกบปั๊บเนี่ย มันก็จะมีพื้นที่ที่แบบโผล่หน่อยๆ เดี๋ยวเราใช้ด้วยวิธีซีลเอา ทีนี้มาดูด้านนี้นะ เราก็จะเสีย เนื่องจากว่ากล่องตัดเราต้องซีลให้หมดนะคะ เพื่อกันกล่องแตกระหว่างทาง ทีนี้เห็นไหมคะ มันจะมีจุดผ่า เหมือนมัมมี่อะค่ะ สิ โอเคนะคะ เรียบร้อยเนาะทุกด้าน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปส่งนะคะ <laughs>